เกรท วรินทรถามแทนใจทุกคนหลังเห็นหมากโพสต์ภาพแบบนี้ ถูกอกถูกใจสาวน้อยสาวใหญ่เก้งกวางบางชนินไม่น้อยเมื่อพระเอกหนุ่มกล้ามล่ำหมาก ปริญหวานใจสุดหล่อของนางเอกคิมเบอร์รี่โพสต์ภาพแซ่บๆกลางไอจีเป็นภาพที่ตัวเองถอดเสื้ออวดหุ่นอ่านหนังสือพร้อมรับแดดยามเช้า แต่บอกเลยว่าทำเอาแฟนๆกรี๊ดกราดสนั่นไอจีถล่มกดไลค์คอมเมนต์รัวๆอาทิตากแดดอ่อนๆหุ่นเท่ๆดูชุดนั่งอ่าน ความพอยท่านั้นอาบแดดรอรับวิตามินดียามเช้าแม้แต่พระเอกมาดเข้มเกรท วรินทรยังอดเข้ามาแซวไม่ได้ว่าจะเหลือกางเกงไว้ทำไม ซึ่งคุณหมากก็ตอบกลับขำๆว่า บ้าน่ะคนเยอะแยะ